ยินดีต้อนรับพี่น้องชาวไอคาท่าทุกท่านนะครับเข้าสู่โมดูลที่2แล้วนะครับโมดูลที่แล้วทุกท่านได้รู้ไปแล้วว่าจริงๆทุกคนมีเวลาแต่ว่าเอาไปใช้กับเรื่องที่ไม่ถูกแค่นั้นเองนะครับวันนี้ผมมีโคตรเทคนิคเลยนะอันนี้เป็นโคตรเทคนิคเลยนะที่จะทำให้พี่น้องมีเวลาเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับโมดูลที่แล้วเราก็ได้รู้ไปแล้วนะครับว่าวิธีการที่ทำให้เรามีรายได้มากขึ้นหรือทำให้เราแบบว่าเจ๋งขึ้นในงานที่เราทำเนี่ยหรือว่ามีเวลามากขึ้นมีข้อเดียวก็คือเราต้องทำงานที่สำคัญที่สุดก่อนนะครับคำถามนี้อาจจะติดอยู่ในใจพี่น้องทุกคนว่าอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่างานนั้นมันสำคัญที่สุดในเมื่อวันวันหนึ่งเนี่ยคุณทำงานประจำ list แม่งเต็มไปหมดเลยนะครับคุณทำธุรกิจ list มันเต็มไปหมดอันนู้นก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องทำแล้วอันไหนมันคืองาน A อันไหนคืองานสำคัญผมตอบให้เลยนะครับ เป้าหมายไงนี่คือสิ่งที่หนังสือ Time Management ไม่เคยบอกถูกป่ะเขามีแต่ให้คุณบอกว่าเฮ้ยไป บริหารอย่างนี้สิไปจัดงานอย่างนี้สิแต่เขาไม่ได้บอกเลย ว่ามันจะต้องเอาไปโคกับเป้าหมายด้วย ถูกป่ะตอนนี้คุณทำงานประจำถ้าคุณไม่มีเป้าหมายคุณก็จะจัดโมั่วๆซั่วๆ ถูกไหมคุณก็จะจัดโมั่วๆซั่วๆไปนะครับแล้วผลก็คือคุณก็ต้องกลับไปทำทุกอย่างเหมือนเดิมอ่ะคุณทำได้ไม่กี่วันคุณก็เลิกนะครับแต่ถ้าคุณมีเป้าหมายยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนที่ผมตั้งเป้าหมายว่าผมจะมีรายได้1ล้านบาทนะครับตอนนั้นที่แม่ผมป่วยแล้วก็ บ้านเกิดวิกฤตจะถูกยึดอะตอนนั้นผมคิดว่าเฮ้ยผมจะต้องทำยังไงก็ได้ให้มันมีรายได้1ล้านบาทประมาณนะฮะให้ได้1ล้านบาทเพราะว่ามันน่าจะเปลี่ยนชีวิตได้นะตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมตั้งเลยนะครับอะไรที่มันจะทำให้ผมก็ต้องไปหาดิงานเองของผมตอนนั้นคือผมต้องไปหารายได้ที่มัน ทำได้1ล้านบาท นะครับผมก็ต้องไปดูนั่นแหละคืองานเองของผมนะครับแล้วเวลาที่ผมไปทำงานขายวิธีทำคืออะไรนะครับผมก็ต้องเอานะครับเอาไปทาบดูนะครับผมเอากระดาษใบหนึ่งไปทาบดูนะครับว่าวันหนึ่งผมก็ list มาแบบพี่น้องทำอะกระดาษทั้งหมด list มาว่าเฮ้ยวันๆมันทำอะไรบ้างแล้วผมก็มาแยกเลยงานผมก็นึกเลยนะว่าเป้าหมายผมคือ1ล้านบาทถูกป่ะ ไองานเนี้ยผมทำแล้วมันได้1ล้านบาทไหม ผมทำแล้วมันได้1ล้านบาทไหมผมนั่งทำอย่างเงี้ย ผมทำเองหรือผมให้คนอื่นทำ มันแยกอย่างนี้มันแยกได้เนี่ยที่ผมทำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาแยกหมดนะครับคีย์มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เป้าหมายคุณคืออะไรคุณยิงไปก่อนนะครับแล้วคุณก็มาดูว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันอยากเป็น อะไรนะพนักงานประจำระดับท็อปสมมติถูกป่ะแล้วคุณเอา list งานทั้งวันนี้ทำเลยวันนี้ถ้าคุณซีล็อกเอกสารได้ดีอ่ะ <laughs> มันทำให้คุณเป็นผู้บริหารปะมันก็ไม่ใช่ถูกป่ะคุณก็ต้องมานั่ง list อ๋อในหนึ่งวันอ๋อแสดงว่ามันไม่มีอะไรสำคัญเลยนี่หว่าในแต่ละวันแล้วมันจะมีงานสำคัญอยู่แค่ไม่กี่อย่าง10 20 10 ถึง 20% เท่านั้นนะครับคุณมาดูอ๋อ ถ้าทำโปรเจกต์อย่างเงี้ยแล้วผ่าน มีโอกาสได้ขึ้นมีโอกาสได้แบบว่า อยู่ในสายตาผู้บริหาร แต่โมทั้งหมดไปซีล็อกดีเขียนลายมือสวยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวปะวะนะฮะคุณต้องไปทาบดูว่างานนั้นมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับตอนที่ ผมทำงานขายใหม่ๆนะครับเดือนแรกๆผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ยผมก็ ทำเหมือนโมดูลที่แล้วนะครับก็คือผมเอางานมาแยกออกเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ผมเริ่มคัดแต่งานไม่สำคัญออกแล้วนะนึกออกไหมโมดูลที่แล้วเนี่ยงาน ไม่สำคัญเนี่ยผมคัดออกไป step นึงละนะครับตอนนี้ผมก็จะมีเวลาเหลือแล้วนะครับแต่ ผมไม่รู้ว่าผมจะแบ่งยังไง งาน A ของผมมันก็เลยเป็นอะไรรู้ป่ะมันก็เลยเป็นงาน A ข้อแรกคือแจ้งประกัน ข้อ2ตรวจรถข้อ3ส่งรถข้อ4ส่งไปรษณีย์ส่งป้ายทะเบียนให้ลูกค้าข้อ5โทรหา co กับพวกซัพพลายเออร์ร้านฟิล์มข้อ6ไปเอารถที่โกดังข้อ7เขียนเอกสาร เนี่ย ถ้าคุณไม่ยึดกับเป้าหมายชีวิตมันจะเป็นอย่างนี้ คุณก็จะเลือกเอางานทั้งหมดแล้วก็มาหั่นอยู่ดี เข้าใจไหมตอนนั้นผมก็แยกไม่ออกอันเนี้ยผมคิดว่าไอ้นี่คือสิ่งที่ผมต้องทำเองทั้งหมดเพราะว่าถ้าผมไม่ทำเนี่ย งานมันก็จะไม่เดิน นะฮะ แล้วผมเอางาน B คืออะไรป่ะหลังจากทำงานเสร็จเนี่ยพูดตรงๆว่าแทบจะไม่มีเวลาแล้วนะแล้วหลังจากนั้นผม ค่อยไปทำงาน B แต่ซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีเวลาเพราะงาน A มันแน่นไปหมดแล้วนะฮะผมไปทำงาน B คืออะไรป่ะผมเขียนว่า B สิ่งที่น่าจะทำนะครับคือไปเยี่ยมลูกค้า ผมจัดมาอยู่ในงานหลังสุดอะนะครับเรียนรู้เรื่องการขายกับ top sales ผมจัดมาอยู่ในหลังสุดอะ โทรหาลูกค้าเก่าผมจัดมาอยู่ในสิ่งที่แค่น่าจะทำอะเอาไว้หลังสุดนะครับ เนี่ยผมแยกมันผิดเอาไปไว้งานหลังและที่ร้ายกว่านั้นสิ่งที่งาน C คืออะไรป่ะคอยดูแลลูกค้าเก่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ service นึกออกป่ะเอาซอสมัน แต่คุณกำลังคิดผิดถนัดเลยถ้าคุณทำงานขายแล้วคุณปล่อยให้ลูกค้าเนี่ยไปทำอะไรเองหมดถูกป่ะลูกค้าไป เข้าแล้วคุณไม่ไป take care เขาอะ เนี่ยมันเลยพัง นะฮะเนี่ยผมจัด list มาได้ช่วง2สัปดาห์แรกที่ทำงานหลังจากรู้เทคนิคนี้นะผมจัด list ปุ๊บมันก็ยังมั่วอยู่แบบนี้แล้วไม่ต่างจากเดิมพอทำไปสักพักก็เกิดอารมณ์เลิกนี่ไงที่บอกว่า time management มันไม่ได้ผลหนังสือทั่วไปไม่เคยบอกเลยว่ามันจะต้องเอาไป match กับเป้าหมายนะครับเพราะเขาให้คุณมาเรียง A1 A2 คุณก็จะเอางานทุกอย่างนั่นแหละมาเรียงใหม่ สุดท้ายงานที่คาดว่าควรจะทำเนี่ยคุณก็เอาไปนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ A B C เนี่ยแม่งมั่วซั่วไปหมดนะครับจนผมได้มารู้เทคนิคนะครับก็คือ งานอันไหนมันสำคัญนะฮะ นี่ ผมได้มาเรียงใหม่นะครับผมคิดตลอดในหัวเลยเอางานทั้งหมดมา list ผมคิดเลยในหัวว่าเฮ้ย งานเนี้ยถ้ากูทำเนี่ยมันจะได้ล้านไหม ถ้างานเนี้ยคนอื่นทำมันก็ไม่มีผลกับกูหรือเปล่าผมจะคิดอย่างนี้เลย นะครับเนี่ยแล้วตอนนี้ผมก็ list มาเป็นงาน A B C D ใหม่นะครับก็คืองาน A นะครับ คือการโทรหาลูกค้า ถ้าผมโทรหาลูกค้ามีโอกาสที่จะได้ยอดมากขึ้นผมโทรหาเยี่ยมลูกค้าเก่าเยี่ยมเยียนลูกค้าเก่าถึงคิวและอะไรพวกเนี้ยนะครับ อันเนี้ยก็มีโอกาสที่ได้ลูกค้ามากและได้ยังได้ลูกค้าเดิมอยู่นะครับ A3 ไปสร้างสายสัมพันธ์กับลูกค้าใหม่นะครับลูกค้าที่เคยโทรมาแล้วนะครับโทรเฉยๆอาจจะไม่ได้ผลเราอาจจะต้องไปเยี่ยมด้วยนะครับข้อ A4 ก็คือไปเยี่ยมลูกค้าเก่าเลยนะครับสมัยที่ผมทำงานขายเนี่ยผมก็ใช้วิธีอย่างนี้เลยนะครับก็ ไปเยี่ยมลูกค้า ไปเยี่ยมบ่อยๆเกิดสายสัมพันธ์เขาก็มีเพื่อนเขาก็แนะนำมาต่อนี่คือ key ของมันนะครับและ A5 คือเรียนรู้เทคนิคจากนักขายเก่งๆเนี่ยสำคัญด้วยนะมันถือว่ามันเป็นงานที่มันจะพัฒนาตัวเราเพราะฉะนั้นวันหนึ่งผมทำ A1 ถึง A5 เนี่ย หมดถ้าทำหมดนี้ปุ๊บผมพลาดไอ้งานอย่างอื่นทั้งหมดก็ไม่มีปัญหาอะไร นึกออกปะแล้วจริงๆมันใช้เวลาไม่นานเลยเนี่ยไอ้ไล่มาตรงเนี้ยตึ้งบางทีผมเสร็จงานตั้งแต่แบบเที่ยงตั้งแต่บ่ายแล้ว นะฮะผมก็มีเวลาไปทำงาน B งานอะไรเนี่ยผมกากบาททิ้งหมดเลยพวกงานเอกสารงานอะไร นะฮะ นี่ไง key มันคือเป้าหมายนะครับเนี่ยหนังสือเล่มไหนไม่มีสอนนะครับคุณลองคิดดูดิว่าไอ้ list สองอันเนี้ยไอ้ list ที่แบบว่างาน A เนี่ยงาน A คือเขียนเอกสารแจ้งประกันส่งไปรษณีย์ กับงาน A อันหนึ่งโทรหาลูกค้าคุณคิดว่าสองใบนี้อันไหนมีโอกาสได้เงินล้านมากกว่ากัน อันนี้ นะครับอันนี้ นะครับผมทำอันนี้แทบไม่ได้เลยวันๆเหนื่อยเหนื่อยแบบสุดๆนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาเป้าหมายไปทาบมันไงนะครับแต่ผมจะทำทุกอย่างด้วยการมาจัดเวลาของมันซึ่งมันไม่ได้ผลนะครับอันนี้ไม่ได้ล้านแต่อันนี้ได้ล้านนะครับแล้วปัจจุบันเอามาใช้กับธุรกิจเนี่ยได้ทั้งเวลาส่วนตัวได้ทั้งอะไรเกิดจากใบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเทียบกับเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือโค้ดเคล็ดลับนะครับผมให้ไปเลยในเคล็ดลับทะลุเป้านะครับหนังสือหรือคอร์สที่สอนเกี่ยวกับ time management ทั่วไปไม่ work เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า เขาไม่เอามาเขาไม่ได้บอกให้คุณตั้งเป้าไงผมรู้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผมสอนตั้งเป้าหมายไงผมสอน TM ตั้งเป้าทุกหรือ meeting อ่ะสอนแค่ปีละครั้งอ่ะนะครับอันนี้คือโค้ดเทคนิคที่ผมแถมไปให้เลยนะครับแล้วสรุปได้เลยนะครับว่าถ้าคุณจะบริหารเวลาได้อ่ะคุณจะแยกงานสำคัญจริงๆอ่ะมันมีอยู่แค่ทางเดียวคือคุณต้องมีเป้าหมายแล้วเอาเป้าหมายนั้นมาทาบกับเวลาของคุณและคุณจะรู้เอาเป้าหมายมาทาบกิจกรรมของคุณแล้วคุณจะรู้จริงๆว่ากิจกรรมนั้นคุณควรทำหรือคุณไม่ควรทำนะครับมันสนับสนุนให้ผมได้มันสนับสนุนให้คุณได้เป้าหมายหรือเปล่านะครับลองไปทำดูเลยนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะมีเวลาเหลือเพิ่มขึ้นอีกนะครับไปลุย